一緒に海に来られてすごく嬉しいです。さあ、夏を堪能しましょう。
สวัสดีครับ ผม Valeforu อ่ะ ก็ประกาศมาแล้วครับสำหรับเซนโยของเหล่าตัวละคร Summer จากปีที่แล้ว เปโกลีน โคโคโรแล้วก็แคล อ่าที่จะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะ ตอนแรกผมก็นึกว่าซาเลน Summer จะรัดคิวมาก่อนหรือเปล่า เหมือนกับเอมิเลียเดือนที่แล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่าเดือนนี้จะกลับมาเรียงตามไทม์ไลน์ละ โอเค เพราะงั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวเซนโยของตัวเปโกะ Summer ครับ ด้วยความที่เปโกะเป็นตัวละครที่เข้าตู้กาชา เพราะงั้นผมเลยจะทำแบบ full review นะ เพื่อกลุ่มผู้เล่นใหม่ครับ ผู้เล่นที่เล่นไม่ทันในปีที่แล้วอ่ะ จะได้ช่วยในการตัดสินใจเนาะ ส่วนใครที่รอคลิปของ Cal Summer อ่า อันนี้จะตามมาติดๆครับ ไม่เกินหนึ่งวันแน่นอน อ่ะ ถ้างั้นมาดูครับว่าสกิลของเปโกะ Summer ทำอะไรได้บ้าง ยู บี Princess Splash สกิลนี้จะเป็นสกิลโจมตีกายภาพแบบหมู่ครับ ความแรงใหญ่พิเศษ อ่ะ ใส่ศัตรูทุกคนที่อยู่ด้านหน้าในระยะของสกิลนี้ ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่ะ จะทำ damage ได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เลย ต่อไปครับ สกิลที่หนึ่ง Desert Time สกิลนี้ครับ จะ buff พลังโจมตีกายภาพระดับใหญ่พิเศษให้กับตัวของเปโกะเอง แล้วก็จะลดพลังป้องกันเวทของตัวเองลงด้วยระดับปานกลาง อ่ะ สกิลนี้เป็นสกิล buff ที่โหดมากเลยครับ ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่ะ จะ buff ให้ตัวของเปโกะได้ถึง ห้าพันสามร้อยหกสิบ เลย แต่ข้อเสียของสกิลนี้คือจะลดพลังป้องกันเวทของตัวเองลงด้วยครับ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสกิลเนี้ยช่วงที่ได้ buff พลังโจมตีครับ กับช่วงที่ลดเกราะตัวเอง debuff อ่ะ จะมีระยะเวลาเหลื่อมกันอยู่นิดหน่อย คือถ้าเรากดมือครับ ตอนที่ใช้ ยู บี อ่ะ ก็จะสามารถ cancel ผลของ debuff ลดเกราะได้ อ่ะ เราก็จะได้แต่ buff พลังโจมตีนะ แต่ปัญหาก็คือเปโกะร่างนี้เป็นตัวละครสาย arena เนาะ อ่า ในนั้นเรากดมือไม่ได้อยู่แล้วไง เออ ส่วนอีกเรื่องครับ สกิลนี้ก็คือสกิลที่หนึ่งนะ ที่กำลังจะได้รับการอัปเกรดครับ ในตอนที่เปโกะ Summer ได้เซนโย อ่ะ ต่อไปสกิลที่สองครับ Parasol Assault สกิลนี้ก็เป็นสกิลโจมตีหมู่เหมือนกัน แต่ว่าความแรงจะเบากว่า ยู บี นะ อ่ะ ทำ damage ได้แค่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เอง แต่สกิลนี้จะมีความสามารถที่สามารถผลักศัตรูหน้าสุดหนึ่งตัวครับ ให้กระเด็นออกไปด้วยอีกเล็กน้อยนะ สรุปง่ายๆก็คือเปโกะ Summer ครับ เป็นตัวละคร damage หมู่ที่มี skill buff พลังโจมตีส่วนตัว อ่า น่าจะแรงที่สุดของเซิร์ฟไทยในตอนนี้เลย แถม skill ที่สองอ่ะเป็น skill ที่ผลักศัตรูให้ไปกองรวมกันได้ด้วยครับ อ่าทำให้เปโกะ Summer สามารถ ยู บี เก็บ อ่าศัตรูพวกนั้นได้ในทีเดียว โอเค ถ้างั้นต่อไปครับ มาดูกันว่าพอได้เซนโยแล้วจะเป็นยังไง เซนโยของเปโกะ Summer ครับ คาซาเคน บี Princess ค่า stat เริ่มต้นจะได้พลังโจมตีกายภาพ แปดสิบ critical กายภาพ ยี่สิบห้า แล้วก็ค่า stat ลดการใช้ ที พี อีก หนึ่ง หน่วยนะ อ่ะ skill ที่เปลี่ยนไปครับ skill ที่หนึ่ง Desert Time buff ได้แรงขึ้นจาก ห้าพันสามร้อยหกสิบ เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เลย โคตรเยอะ นี่คือ buff ระดับเดียวกับของเอริโกะเลยนะ จะต่างกันตรงที่ buff ของเอริโกะจะอยู่ได้แค่ เจ็ด วิครับ แต่ว่าของเปโกะนั้นจะอยู่ได้นานถึง สิบสอง วิเลย อืม ยังไม่หมดนะ ยังมี buff critical ให้กับตัวเองด้วยอีก หนึ่งร้อย หน่วย แน่นอนครับว่า buff นี้ก็อยู่ สิบสอง วิเหมือนกัน ส่วน debuff ลดเกราะเวทของตัวเอง อ่า อันนี้เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ อืม มา ถ้างั้นกดสร้างครับ สำหรับการอัปเกรดเซนโยของเปโกะ อันนี้เราก็สามารถอัพขึ้นไปสูงสุดได้เลยครับ อืม ได้ทั้งพลังโจมตีกับ critical เนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือค่า stat ลดการใช้ ดี พี อันเนี้ยจะทำให้เปโกะครับใช้ ยู บี ครั้งต่อๆไปได้เร็วขึ้นไปอีกด้วยนะ ต่อไปมาดูเปรียบเทียบก่อนใส่กับหลังใส่เซนโยครับ
準備運動です。
อันนี้ test กับมอนเลเวลต่ำนะ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะว่าถ้าทำเกราะให้เหลือศูนย์แล้วเปโกะจะแรงขนาดไหน
もう一
โอเค ก่อนอื่นครับ แบบไม่มี buff damage ตอนติดคีได้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กับ ห้าหมื่นสองพัน อ่ะ อันนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ มา คราวนี้ของจริงครับ
キアリ
อืม เดี๋ยวรอ buff อีกรอบแล้วกัน
任せてください。エンジョイサマー。びしょびしょになれ。プリンセ
ได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ครับ กับ หนึ่งแสนหนึ่ง เลย ต่างกันเยอะมาก เอาจริงๆ อันนี้ยังไม่ใช่ damage สูงสุดนะ ตอนแรกผมกะให้ buff stack กันสองครั้งอะแล้วค่อย ยู บี แต่กลายเป็นว่าอ่าถ้าปล่อย auto อะ buff จะหมดก่อนซะงั้น เนี่ย อันนี้คือ loop skill ของเปโกะ Summer นะ
任せてください。
จะเห็นว่ามีช่วงที่ buff สามารถ stack ซ้อนกันสองครั้งครับ ก็คือตอนที่เข้าบน loop skill อะโจมตีธรรมดาต่อด้วย buff อ่ะ ตรงนี้คือการ stack ซ้อนกันรอบแรกนะ แล้วก็รอบที่สองคือต่อจากโจมตีธรรมดาอีกสองครั้งครับ แล้วก็ buff ตรงเนี้ยจะ stack ซ้อนกันได้อีกหนึ่งครั้ง แต่ก็อย่างที่เห็นกันไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ คือถ้าปล่อย auto อ่ะ buff ที่ stack กันจะหมดก่อนที่ ยู บี จะออกเนาะ
任せてください。準備運動です。
เพราะงั้นคราวนี้ผมก็จะกดมือครับ อ่ะ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ damage เท่าไหร่
もう一泳ぎ。
เริ่มแรกตอนที่มี buff แค่ครั้งเดียวก่อน
びしょびしょになれ。プリンセススプラッシュ。
อ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งครับ เท่ากับเมื่อกี้เนาะ
海が呼んでいます。
มา ต่อไปของจริง buff รอบที่หนึ่ง
任せてください。
รอบที่สอง ก่อนที่ buff จะหายครับ ยู บี
プリンセススプラッシュ。
หนึ่งแสนเจ็ดเลย โอ้ ความแรงขนาดนี้ นึกถึงเอริโกะเลยอะ
水着も動きやすい。
แต่ก็อย่างว่าครับ การจะเอาให้ได้ damage ระดับเนี้ยยากมากนะ อ่า ต้องกด ยู บี ในช่วงที่ buff stack กัน ซึ่งระยะเวลาของ buff อะอยู่แค่แป๊บเดียวเอง อ่า ไหนจะต้องลดเกราะให้ได้เหลือศูนย์อีก คือเงื่อนไขเยอะมาก เพราะงั้นใน arena ทำใจไว้เลยว่าเราจะไม่สามารถทำ damage ระดับนี้ได้เนาะ ในนั้นอะ auto ได้อย่างเดียวกดมือไม่ได้ อ่ะ ต่อไปมาดูการจัดทีมที่ใช้ใน arena กันบ้าง เปโกะ Summer ถึงจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้แรง แต่ก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าใช้งานยากอยู่นะ อย่างแรกเรื่องของตัว Gen Gauge ที พี ครับ ด้วยความที่เปโกะร่างเนี้ยเป็นตัวละครแถวหน้า แต่ก็ยืนอยู่โซนหลังของแถวหน้าเนาะ อ่า ทำให้ไม่สามารถใช้ยูคาริ Gen ที พี ครั้งแรกให้ได้ครับ เหมือนกับตัวของมูยิมิหรือว่าซึมุกิเนาะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ คือตั้งแต่มิโซกิลงมาจะไม่สามารถใช้ยูคาริ Gen ที พี ครั้งแรกให้ได้นะ อ่า ตัวของยูกิ อันนี้ก็คล้ายกับตัวของ ยูคาริเลยครับ ใช้เล่นกับเปโกะได้ยาก ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทีมยังไงอ่ะ แล้วก็อีกฝ่ายใช้ทีมแบบไหนด้วย เพราะงั้นตัวที่เหมาะที่สุดก็จะเหลือแค่ซาเลนครับ อ่ะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะ แค่เอามายืนต่อจากเปโกะก็สามารถ Gen ที พี ได้เลย แต่ก็จะติดตรงที่ถ้าเราอยากใส่มิสกิมาลดเกราะให้เปโกะก็จะกลายเป็นซาเลนไป gen เกจให้มิสกิแทนอีก แถมยังต้องวัดดวงด้วยว่าเปโกะจะใช้ ยู บี ตรงจังหวะในช่วงที่มิสกิวางลดเกราะหรือเปล่าอีก คือใช้งานยากมาก เพราะงั้นก็จะมีอีกหนึ่งตัวครับ ก็คือซาเลน Summer ที่กำลังจะเข้ามานะ แล้วก็ตัวของลินที่สามารถ buff ไปถึงเปโกะได้ด้วย คือแทนที่จะไปวัดดวงกับลดเกราะของมิสกิอ่ะ ผมว่าลินก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆเลยครับ buff พลังโจมตีได้เยอะมาก buff ขีได้ด้วย แถมยัง buff ได้บ่อย stack กันได้อีก นี่ ติดคีที damage โคตรแรง ด้วย buff ของลินอะทำให้เปโกะติดคีง่ายขึ้นไปอีกนะ อ่า แต่ว่าความแรงในเนี้ยออกจะเวอร์เกินไปสักหน่อยนะ อ่า เพราะว่าอันเนี้ยเป็น ไอ วี หลักของผมครับ ซาเลนกับลินเลเวลตันแล้วนะ อ่า ก็เลยทำให้ buff ได้แรงกว่าเซิร์ฟไทยเยอะเลย แต่เปโกะของผมในเนี้ยยังแค่ สาม ดาวเท่านั้นนะ อ่า แถมเซนโยก็ยังอัพไว้แค่เลเวลสามสิบ อีก คือถ้าเปโกะอัพสุด ห้า ดาว เซนโย หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็น่าจะแรงอยู่ครับ เพราะจะได้ค่า critical เพิ่มขึ้นมาอีกนะ แล้วก็ได้ค่า stat ลดการใช้ ที พี เพิ่มขึ้นมาด้วย
私が守るわ。タワーブライトフォース。
อ๋อ แล้วก็อีกอย่างครับ ตัวของลินน่ะยังสามารถ buff พลังป้องกันเวทได้ด้วยใช่ไหมอ่ะ ตรงเนี้ยก็จะมาช่วยแก้จุดอ่อนของเปโกะตรงที่เสียพลังป้องกันเวทไปจากผลของ buff skill หนึ่งเนาะ อ่ะ ทำให้สู้กับพวกทีมเวทได้ดีขึ้นด้วย
プリンセススプラッシュ。海って最高。全力エールよ。あー、疲れる。全力エールよ。
ถ้างั้นต่อไปลองมาสู้กับอิริยาดูบ้างครับ อืม โดนอิริยาเข้าไปก่อนนะ คิหมื่นสาม ไม่ตาย สวนกลับ
プリンセススプラッシュ。海って最高。すごいわね。
<laughs> ถ้าเป็นในเซิร์ฟไทยอะ เปโกะสามดาวโดนอิริยาคิทีเดียวดับแน่นอนครับ แต่ว่าในเนี้ยลีนของผมเลเวลสองร้อยกว่าแล้ว ก็เลยสามารถ buff พลังป้องกันเวทได้เยอะกว่าปกติเนาะ อ่ะ เปโกะก็เลยไม่ตายครับ เพราะงั้นทางที่ดีก็ควรจะอัพเปโกะขึ้นไปเป็นสี่ดาวห้าดาวนะ ก็น่าจะรอดอยู่ครับ ถ้าสู้กับอิริยา
最高。
ประมาณนี้ โอเค ถ้างั้นมาต่อที่เหลือกันเลย เซนโยของเปโกะทำตอนไหนดี เอาจริงๆ แค่สามดาวก็สามารถทำได้เลยนะ สำหรับคนที่หวังในเรื่องของความแรงเนาะ แต่ด้วยความที่เปโกะร่างนี้เป็นสาย arena สามดาวน่าจะยืนยากเกินไปหน่อยอ่ะ อ่า ผมแนะนำว่าเอาเป็นสี่ดาวขึ้นไปก่อน เราค่อยทำเซนโยแล้วกัน ส่วนการอัพ rank กับการทำของก็ตามนี้เลยครับ rank สิบสามของฟู ส่วนไอเทมช่องที่ห้า อันนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะ แต่เพราะเปโกะเป็นตัวสาย arena ไง ค่า defense ที่ได้มาตรงเนี้ยถือว่าช่วยได้เยอะเลย โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีเศษพอจะอัพดาวของเปโกะขึ้นไปครับ อืม แล้วก็การอัพดาวของเปโกะอันนี้ก็สามารถอัพขึ้นไปเป็นสูงสุดห้าดาวได้เลยนะ ถ้าใครที่มีเศษเหลือเยอะเนาะ ส่วนการอ่านเนื้อเรื่อง อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ อ่านได้เลยนะ อ่า ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา สรุปครับ ควรเปิดดีไหมสำหรับกาชาตู้นี้ อ่า ด้วยความที่ตู้นี้เป็นตู้หา rate คู่กับแคล ถ้าคนที่มีแคล Summer อยู่แล้ว ผมว่าก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ เพราะถึงเปโกะจะทำ damage ได้แรงมากๆ แต่การจะใช้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดอะยากครับ มุยมิยังดูดีกว่าเยอะเลยอะอ่า ใช้เล่นได้ทุกคอนเทนต์ครับ ลงด่านธรรมดา ลงหอคอย ลง clan battle ดูดีกว่าเปโกะ Summer เยอะเลยอะอ่า ใช้งานได้ง่ายกว่าด้วย เปโกะ Summer จะเด่นแค่ใน arena แค่นั้นเองนะ อ่า แถมอีกไม่ถึงสองเดือนครับ ตัวละครหกดาวก็จะเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว ก็เรียกว่าเปโกะต้องกลับไปเฝ้าบ้านอีกเช่นเคยนะ แต่ถ้าใครที่อวยครับ อยากได้มากๆ อยากได้มาประดับหน้าจอ อ่า อยากจะเปิดก็ไม่ว่ากันเนาะ น่ารักจริงครับ ใหญ่ด้วย โอ้ รอยยิ้มนี้ตัวละคร healing ครับ ของใครๆหลายๆคนใช่ไหม แล้วก็เปโกะกับแคลอ่ะ ก็เป็นตัว limit ด้วยนะ อ่ะ ถ้าพลาดรอบนี้ไปครับ กว่าจะวนกลับมาอีก ก็ต้องรออีกหนึ่งปีเลย แถมตู้นี้ยังเป็นตู้ไพส์กาชาครับ ตู้แรกที่เข้าเซิร์ฟไทยด้วย อ่า ตู้ไพส์กาชาจะต่างกับตู้ปกติตรงที่เราจะได้ไอเทมเพิ่มขึ้นด้วยครับ โดยเราจะได้สุ่มตัวเลขครับ หนึ่งถึงหก อ่า เลขหกคือห่วยที่สุดนะ แล้วก็เลขหนึ่งคือดีที่สุด ของที่ได้ก็จะมีทั้งเศษเกลือ หัวใจที่เอาไว้ทำเซนโย แล้วก็เศษของตัวละครที่ pick up ในตู้นั้น อืม ในที่นี้ก็จะเป็นเศษของเปโกะกับแคล Summer เนาะ ก็เรียกว่าเป็นที่ฟาร์มเศษชั้นดีเลย ก็จะได้เศษมาทำเซนโยของแคลครับ หรือว่าทำเปโกะ Summer นะ สำหรับใครที่อยากได้ แต่จะมีข้อเสียตรงที่เป็นตู้หา rate นี่แหละ อ่า ตัวละครที่เราอยากได้ก็จะออกยากหน่อยครับ โดยเฉพาะใครที่อยากได้แคล Summer นะ ก็น่าจะต้องเตรียมตัวเผื่อการการันตีเอาไว้ด้วย <laughs> ออกยากจริงครับ อืม ถ้าดวงไม่ดีนะ โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย